ด่วนๆมาแล้วโค้งสุดท้ายงวดที่แล้วแปดศูนย์ล่างตรงๆสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์อีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะกลับมาพอกันในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วกลับมาเบิ่งแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดังๆกันเด้อจ้ะแอดมินรวบรวมมาให้เบิ่งแล้วก็ฝากมาเบิ่งฝากมาจดเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของอนาวิโลแนวทางคนใจรักเนาะพี่น้อง ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้เห็นแนวทางใหม่ๆเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอนาวิโลกันก่อนเลยจ้ะ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุดสองตัวบนล่างแล้วจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ห้าเจ็ดและห้าศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งต่ออีกชุดหนึ่งแล้วจ้ะ รัฐบาลไทยหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางของอนาวิโลเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ชุดนี้เพิ่นให้ศูนย์สี่ ห้าสี่ ศูนย์ห้า สามตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้ สี่ศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อสี่ศูนย์ห้าแนวทางของอนาวิโลแคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งนะพี่น้องมัก ก็ไปหาจัด lottery เนาะจ้ะคันบ่มักก็ปล่อยผ่านเบิ่งเป็นแนวทางนะพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ คนใจรักเนาะจ้ะรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งชุดสามตัวคนใจรักเพิ่นก็ได้ให้หนึ่งหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า หนึ่งเจ็ดสี่ สามเก้าห้า หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่สี่ เจ็ดสี่เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดและ สี่สี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางสามตัวบนเนาะจ้ะตัดสองตัวบนก็คือหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่ง เก้าห้า เจ็ดสี่ เก้าห้า เจ็ดเจ็ด สี่สี่ สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดและสี่เจ็ดต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างเพิ่นให้ไปที่เก้าห้าและเก้าสี่เด้อพี่น้องเด้อล่างเก้าห้าและเก้าสี่แนวทางคนใจรักแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสิบหกกุมภาพันธ์เพิ่นก็ให้เข้าสองตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือ แปดศูนย์จ้า เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อด้วยจ้ะ ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลักหนึ่งกับหลักแปดพี่น้องเด้อเด่นบนหนึ่งกับแปดเน้นให้หลักแปดจ้ะตัวระวังเบิ่นก็คือหนึ่งหนึ่งกับแปดแปดเด้อจ้ะระวังเบิ่น หนึ่งหนึ่งกับแปดแปด ชุดคู่รวยหลักหนึ่งก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้าและหนึ่งเจ็ด หลักแปดก็มีแปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้าและแปดเจ็ดซึ่งก็สังเกตได้ว่าแปดศูนย์ก็มีมาให้เห็นอีกนะพี่น้องออกแล้วก็ออกอีกได้อีกเช่นกันนะพี่น้องเนาะอีกยังก็เกิดขึ้นได้เนาะจ้ะเก็บไว้พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ต่อด้วยชุดสามตัวบนเพิ่นให้สามหนึ่งสี่ หกหนึ่งเจ็ด ศูนย์แปดสี่และสองแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางสามตัวบนนะจ๊ะ เด่นบนหนึ่งกับแปดเน้น เน้นตัวเด่นก็คือหลักแปดจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางสองตัวล่างเนาะจ้ะเพิ่นให้เด่นล่างที่หลักสามกับหลักหกเน้นให้ไปที่หลักหกนะพี่น้องเด้อ เน้นให้หลักหกเนาะจ้ะเด่นล่าง ตัวระวังเบิ่นล่างก็คือสามสามกับหกหกจ้ะระวังเบิ่นล่างสามสามกับหกหก ชุดคู่รวยเนาะจ้ะหลักสามก็มีสามหนึ่ง สามสอง สามห้าและสามแปด สามหนึ่ง สามสอง สามห้าและสามแปดต่อด้วยหลักหกก็มีหกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกห้าและหกแปด หกหนึ่ง หกสอง หกห้าและหกแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะเด่นบนแปดเด่นล่างหกจ้าแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะหลักแปดกับหลักหกแนวทางของโค้งสุดท้ายแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอนาวิโลคนใจรักแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้ะแอดมินรวบรวมมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไปพินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแฮงๆปังๆมันๆรับทรัพย์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า